จริงใจมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาประสมเรืองแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแนบทองปี 2567 ผู้ใหญ่ประสมเรืองแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 บ้านบางคลั่งตำบลบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาพร้อมที่จะเสนอตัวรับใช้พี่น้องในเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอคุระบุรีพื้นที่ตำบลบางวันตำบลเกาะพระทองและตำบลแม่นางขาวเฉพาะหมู่ที่ 4 นายทุยหมู่ที่ 5 หัวสวนและหมู่ที่ 8 โชคอำนวย ผู้ใหญ่ประสมเรืองแก้วเคยได้รับรางวัลต่างๆมากมายอาทิผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแหนบทองคำครั้งที่ 2 ปี 2567 รางวัลหมู่บ้านตำบลเข้มแข็งรางวัลหมู่บ้านรักษาศีล 5 ระดับจังหวัดและหนใต้รางวัลหมู่บ้านอยู่เย็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองผู้ใหญ่ประสมเรืองแก้วยังได้รับรางวัลหมู่บ้านประชาธิปไตยรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงรางวัลที่ 1 หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลที่ 1 ผู้นำต้องทำก่อนและรางวัลที่ 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกันเป็นต้น ผู้ใหญ่ประสมเรืองแก้วมีความตั้งใจอาสาเข้ามาเป็นตัวแทนเป็นปากเสียงให้พี่น้องในสภาอบจ.พังงาพร้อมประสานงานและผลักดันโครงการลงสู่พื้นที่เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ จริงใจมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาประสมเรืองแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเนบทองปี 2567 อีกทางเลือกสำหรับพี่น้องชาวเขต 1 อำเภอคุระบุรี